ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประสาทหนึ่งเฉลิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการเขียนบทความวิจัยที่มีคุณภาพ มีนิสิตนักศึกษาหลายคนถามมาว่า อาจารย์เขียนบทความวิจัยเขียนอย่างไร ถ้าทำวิจัยเสร็จแล้วผลงานเหล่านั้นจะได้รับการตีพิมพ์หรือไม่นะครับ ซึ่งเทคนิควิธีการต่างๆ นี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งการเขียนนั้นก็คือหัวใจนะครับสำคัญของการเป็นนักวิชาการ การเขียนคือชีวิต หากปราศจากการเขียนชีวิตนักวิชาการก็ไม่สามารถโลดแล่นได้ในแวดวงวิชาการ การที่เราพูด การที่เรานำเสนอสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่สิ่งเหล่านั้นมันจะหายไปหลังจากที่เรานำเสนอเสร็จ แต่การเขียนมันยังเป็นสิ่งที่ยังคงทนถาวร และเป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานทางวิชาการที่ยืนยันว่านักวิชาการคนนั้นได้สร้างสรรค์ผลงานวิชาการอะไรมาบ้าง และมีคุณค่าต่อสังคมอย่างไรนะครับ รายงานการวิจัยกับบทความวิจัยหลายคนมองว่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน หลายคนมองว่าการเขียนบทความวิจัยนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะเป็นการนำรายงานการวิจัยที่มีอยู่มาย่อยให้เล็กลง ไม่ว่าจะเขียนการเขียนบทนำนะครับ บางคนบอกเอาบทที่1มาเลย คัดลอกบทนำมาเลยส่วนวิธีดำเนินการบางคนก็บอกคัดลอกมาจากบทที่3ได้เลยมันจะเป็นประชากรกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ส่วนผลการวิจัยบางคนบอกคัดลอกมาจากบทที่4เลยได้ไหมนะครับ ส่วนบทที่5ก็เป็นการสรุปผลอภิปรายผลและก็ข้อเสนอแนะ หลายคนก็บอกคัดลอกมาจากบทที่5ส่วนเอกสารอ้างอิงก็ไปดูมาจากตัวท้ายเล่มนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วรายงานการวิจัยคือการเขียนเพื่อให้รายละเอียดแล้วก็สรุปองค์ความรู้ของผู้เขียน แต่การเขียนบทความวิจัยนั้นมีข้อจำกัดก็คือเขียนจำนวนไม่เกิน 20 หน้า แล้วต้องนำเสนอเนื้อหาสาระแล้วก็ประเด็นที่สำคัญหรือเด่นๆ หรือข้อค้นพบที่ผู้วิจัยอยากจะนำเสนอ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากรายงานการวิจัยตรงที่ไม่ต้องเขียนจำนวนหน้าเยอะนะครับแล้วต้องเขียนเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่วารสารที่เขากำหนดหรือการประชุมวิชาการนั้นกำหนด เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยที่เขียนมาเป็นรายงานการวิจัยหรือบทความวิจัย สิ่งที่ได้คือ1ก็คือความรู้อยู่ที่ตัวผู้วิจัย แล้วก็บวกกับกระบวนการในการทำวิจัย ท้ายที่สุดก็จะสร้างมาเป็นองค์ความรู้ ซึ่งจะต้องตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะ และให้เป็นที่ยอมรับในแวดวงวิชาการนั้นๆซึ่งเป้าหมายของการเขียนบทความวิจัยนั้นมีหลากหลายแตกต่างกันไปนะครับ แต่เท่าที่พบส่วนใหญ่นั้นก็คือรายงานหรือการนำเสนอข้อค้นพบของตนเอง ซึ่งเมื่อผู้วิจัยได้ทำการศึกษาค้นคว้าก็ย่อมที่อยากจะเผยแพร่สู่สาธารณะ นอกจากนี้นะครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างตัวผู้วิจัยกับนักวิจัยอื่นๆ หรือนักวิชาการในสาขาวิชานั้นๆ การสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในที่ประชุมวิชาการ แล้วก็มีรวมเล่มรายงานการวิจัยเรียกว่า proceeding หรือการประชุมวิชาการที่เป็นระดับนานาชาตินะครับ international proceeding หรือบางคนบอกว่านำเสนอโดยเขียนในลักษณะของบทความวิชาการที่ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับชาติ หรือระดับนานาชาติ ซึ่งจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ถัดมาก็ยังเป็นการส่งเสริมบรรยากาศทางวิชาการ เมื่อมีการเขียนแสดงว่านักวิจัยเหล่านั้นก็จะต้องมาขบคิดกันว่าสิ่งที่เองนั้นได้ลงแรงลงมือนะครับ แล้วก็กำลังกายกำลังใจต่างๆ ที่ทุ่มเทในการทำวิจัยนั้นได้เผยแพร่สู่สาธารณะ เมื่อเขียนบ่อยๆนะครับ ก็จะมีผลงานเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วบรรยากาศเหล่านี้จะไปกระตุ้นให้ตัวผู้วิจัยเองได้ผลิตผลงานที่มีคุณค่าสู่สังคมได้ นอกจากนี้นะครับ การเขียนบทความวิจัยยังเป็นการน่าทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์ เพราะการเขียนแต่ละอย่างแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นต่างๆ เหล่านี้ จะต้องขบคิดวิเคราะห์ว่าไม่มีความซ้ำซ้อน มีความเป็นวิชาการมากน้อยขนาดไหน ถัดมาก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เพราะการเขียนบทความจะต้องนำเสนอข้อค้นพบในรูปของรูปภาพตารางนะครับ หรือกราฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์ ถัดมาคือ collaboration คือการทำงานร่วมกัน เพราะการเขียนบทความวิจัยจะสำเร็จหรือไม่นั้นไม่ได้เกิดจากตัวคนเดียว แต่เกิดจากไม่ว่าจะเป็นบรรณาธิการกองบรรณาธิการนะครับ ผู้ประสานงานต่างๆ หรือแม้แต่กลุ่มผู้ร่วมวิจัยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังเน้นเรื่องของ communication คือการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการเขียนบทความวิจัยนั้นจะต้องนำเสนอด้วยถ้อยคำที่กระชับชัดเจนตรงประเด็น และต้องนำเสนอให้เป็นไปตามหลักวิชาการ ถัดมานะครับ บางคนอาจจะใช้ในการประกอบการสำเร็จการศึกษา เพราะการเขียนวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระ ในระดับบัณฑิตศึกษานั้นจะต้องตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของเงื่อนไขตามภาระงานวิชาการ เช่นครูคณาจารย์นะครับ จะต้องทำวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์เผยแพร่ออกมาให้เป็นไปตามเกณฑ์ เพื่อให้เป็นไปตามกรอบภาระงาน นอกจากนี้ยังใช้พัฒนาเป็นศักยภาพของหลักสูตร เช่น อาจารย์ที่จะเป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตร จะต้องมีผลงานวิชาการ ตีพิมพ์อย่างน้อย 1 ชิ้นนะครับ ถ้าเป็นระดับบัณฑิตศึกษาจะต้องตีพิมพ์อย่างน้อย 1 ชิ้นต้องเป็นงานวิจัยนะครับ ถัดมาใช้ในการขอกำหนดตำแหน่งที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นครูเพื่อประกอบการเลื่อนวิทยาฐานะ หรือนักวิชาการเพื่อขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ฉะนั้นก็ใช้เป็นหลักฐานได้นะครับ บทความวิจัยโดยสรุปก็คือเอกสารทางวิชาการที่แสดงถึงกระบวนการในการแก้ปัญหาของผู้ที่ทำการศึกษาค้นคว้า หรือกระบวนการซึ่งแสดงความรู้ที่เป็นระบบโดยนำเสนอในเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยแล้วก็มีการศึกษาค้นคว้าเมื่อมีการค้นพบก็ต้องนำเสนอต่อสาธารณะหรือแวดวงวิชาการนั้นๆให้เขายอมรับและสิ่งที่นำเสนอนั้นต้องมีความน่าเชื่อถือและมีความเป็นไปได้ตามหลักวิชาการครับ ลักษณะของบทความวิจัยนะครับซึ่งก็อาจจะมีหลากหลายแนวนะครับแนวที่1ก็คือบทความวิจัยที่เสนอแนวคิดหรือกระบวนการต่างๆซึ่งแนวคิดกระบวนการเหล่านี้คืออาจจะพูดถึงเรื่องของวิธีดำเนินการนะครับหรือเทคนิควิธีการใหม่ๆหรือบางคนอาจเสนอแนวคิด ร่วมกับการวิเคราะห์เอกสารอันนี้ก็เป็นการนำเสนอเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมหรือมีการทำ document analysis เป็นการรวบรวมข้อค้นพบจากทั่วโลกหรือกำหนดขอบเขตแล้วมาทำการวิเคราะห์โดยอาศัยเรื่องของวิธีวิจัยเอกสารนะครับ ถัดมาเป็นบทความที่นำเสนอหรือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานวิจัยทั้งหมดก็ได้นะครับจากตัวเล่มรายงานการวิจัยชิ้นนั้นหรือส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดของวิทยานิพนธ์หรือการศึกษาค้นคว้าอิสระนี้ใช้ประกอบการสำเร็จการศึกษาครับ โดยสรุปแล้วนักวิจัยคือคนที่จะต้องมีองค์ความรู้ระดับหนึ่งแล้วก็ต้องใช้กระบวนการในการสืบเสาะแสวงหาความรู้เมื่อได้ความรู้มาจะต้องมาเขียนตัวร่างบทความนะครับหรือ manuscript ฉะนั้น manuscript จะต้องประกอบด้วยความรู้เพื่อนำไปสู่การเขียนบทความเพื่อตีพิมพ์เผยแพร่ที่เรียกว่า article นะครับ ระดับของบทความที่เราเห็นโดยส่วนใหญ่นะครับหนึ่งก็คือถ้าสมมติคนในองค์กรต่างคนต่างทำวิจัยเมื่อครบ1ปีแล้วทุกคนมารวมเป็นเล่มนะครับก็เรียกว่ารวมบทความวิจัยอันนี้เหมาะสำหรับองค์กรหน่วยงานแต่ถ้ายังมีคุณภาพเมื่อรวมเป็นเล่มเสร็จแล้วให้ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาที่เกี่ยวข้องนั้นประเมินตัวเล่มบทความนะครับรวมบทความวิจัยทั้งเล่มนั้น เพื่อเป็นการการันตีหรือรับรองว่าผลงานวิจัยทุกชิ้นนั้นได้รับการประเมินในเชิงคุณภาพนะครับ หรือ บทความในการประชุมวิชาการระดับชาติอันนี้เราจะเห็นว่ามีการนำเสนอประมาณ15นาทีนะครับถามตอบอีก 5-10 นาทีก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งท้ายที่สุดบทความต้องเขียนเป็นแบบ full paper เพื่อนำเสนอในที่ประชุมวิชาการระดับชาติ หรือถ้าใครมีความสามารถทางด้านภาษานะครับก็ไปนำเสนอระดับนานาชาติได้ ส่วนใครจะนำเสนอบทความให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คือส่งไปตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับชาติซึ่งในเมืองไทยเรายอมรับก็คือต้องปรากฏในฐานข้อมูล TCI กลุ่ม 1 หรือกลุ่ม 2 TCI ก็คือเราคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ tci-thailand.org นะครับ ส่วนบทความวารสารวิชาการระดับนานาชาตินี้ต้องเขียนเป็นภาษาต่างประเทศแล้วครับ ซึ่งในเกณฑ์ของกพอ.จะกำหนดไว้ทั้งหมด 7 ฐานด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Scopus ERIC MathSciNet PubMed นะครับ Web of Science นะครับ Jester แล้วก็ Project Muse ซึ่งเราจะเห็นว่าฐานข้อมูลนานาชาติเหล่านี้ส่วนใหญ่ ใช้ประกอบเพื่อขอกำหนดตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ไงก็ตามนะครับ การตีพิมพ์ระดับนานาชาติก็จะทำให้เรามีเครือข่ายนานาชาติที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเราก็จะสามารถเห็นทิศทางแนวโน้มการวิจัยในระดับสากล หลักการเขียนบทความวิจัยจริงๆไม่ยากนะครับ ก็เป็นการถอดบทเรียนประสบการณ์และความรู้ของผู้เขียนนั่นเองนะครับ เมื่อมีประสบการณ์เยอะมีความรู้เยอะ ก็อยากจะนำเสนอต่อสาธารณะ ฉันจะต้องนำเสนอสิ่งต่างๆออกมา เขียนออกมาแล้วก็ให้เป็นไปตามหลักวิชานะครับ รวมทั้งศาสตร์สาขาวิชานั้นๆด้วย แต่ไงก็ตามนะครับ หลักการเขียนบทความวิจัยนั้นต้องอาศัยทั้งศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์นี่คือองค์ความรู้ของผู้วิจัยในการนำเสนอผลงาน ส่วนศิลปะคือวิธีการเขียนนะครับ รูปแบบการเขียนการอ้างอิงภาษาหลักไวยากรณ์ต่างๆ ต้องถูกต้องด้วย แล้วก็ต้องมีความงดงามทางด้านภาษา มีความสัมพันธ์สอดคล้องกัน ขณะเดียวกัน งานนั้นจะต้องมีความเป็นสาธารณะต้องสามารถพิสูจน์ทดลอง สามารถทำซ้ำได้นะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือบทความวิจัยนั้นต้องสามารถอ้างอิงได้สืบค้นได้ด้วยนะครับ ลักษณะของการเขียนบทความวิจัยนั้นจะอยู่ประมาณ 3 ถึง 20 หน้า จะเห็นว่าจำนวนหน้าไม่เยอะนะครับ แต่ข้อความต้องกระชับชัดเจนและเป็นไปได้ ฉะนั้นอันนี้เป็น part แรกนะครับที่ผมจะเล่าถึงการเขียนบทความวิจัยที่มีคุณภาพโดยหลักการใน part ถัดไป ผมจะมาเล่าถึง ตัวเทคนิควิธีการต่างๆนะครับในการเขียนบทความวิจัยทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำให้บทความนั้นมีคุณภาพตามที่ผู้เขียนต้องการนะครับ และสามารถยอมรับในแวดวงทางวิชาการได้ สำหรับวันนี้ ขออนุญาตไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ